โลกยานยนต์ไม่เคยหยุดสร้างความประหลาดใจ และการมาถึงของ Toyota Fortuner Pickup Truck รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนของนวัตกรรมอันกล้าหาญ ยานยนต์คันนี้ผสานมรดกแห่งความไว้วางใจของ Fortuner เข้ากับพื้นฐานของรถกระบะโดยรวมความแข็งแกร่งและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันในแพลตฟอร์มเดียว ซึ่งจะเปลี่ยนภาพจำของรถอเนกประสงค์ขนาดกลางไปอย่างสิ้นเชิง Fortuner Pickup รุ่นใหม่นี้ถูกสร้างบนโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เอฟ ที่แข็งแกร่งแบบเดียวกับ Land Cruiser Prado และ Hilux รุ่นใหม่ซึ่งออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกถนน Fortuner Pickup ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่ดุดันแต่ยังคงความสง่างาม ด้านหน้าดูโดดเด่นด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่สีดำตัดด้วยโครเมียม ประกบด้วยไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ทรงเฉียบที่ให้ความรู้สึกทันสมัย ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ดูแข็งแรง พร้อมซุ้มล้อที่ใหญ่และความสูงใต้ท้องรถที่มากขึ้น ซึ่งไม่เพียงเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ แต่ยังสะท้อนถึงความพร้อมในการลุยอย่างเต็มที่ เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวแต่มั่นคง ช่วยเสริมหลักอากาศพลศาสตร์โดยไม่ลดทอนความแกร่ง ด้านข้างติดตั้งล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมบนมือจับประตูและกระจกมองข้าง ส่วนด้านท้ายก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Fortuner ไว้อย่างชัดเจนด้วยไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแผ่นกันกระแทกท้ายและโลโก้ Fortuner เด่นชัด โตโยต้าออกแบบรถกระบะรุ่นนี้ให้สามารถขับขี่ได้อย่างอเนกประสงค์และทรงพลัง เริ่มจากเครื่องยนต์หลักที่เป็นแบบดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรทำงานร่วมกับระบบไฮบริดแบบ สี่สิบแปด วี Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง ลดมลพิษและให้การเร่งความเร็วที่ราบรื่นยิ่งขึ้น โดยให้กำลังประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการลากจูงทั้งในเมืองและนอกเมือง อีกทั้งยังมีข่าวลือเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไฮบริดเบนซิน สองจุดสี่ ลิตรที่อาจเปิดตัวในบางตลาดเพื่อตอบสนองข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดขึ้น โดยจะเน้นความประหยัดเชื้อเพลิงควบคู่กับสมรรถนะที่น่าพึงพอใจ เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะหรือเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะในบางรุ่นย่อยให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหล พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time และเกียร์ทดแบบ Low Range พร้อม diff lock หลังและระบบควบคุมแรงยึดเกาะที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะบนพื้นผิวลื่นไถล นอกจากนี้ยังมีระบบ Multi Terrain Select Crawl Control และ Downhill Assist Control ที่ปรับการทำงานให้เหมาะกับสภาพถนนแต่ละประเภท ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการออกแบบอย่างประณีต โดยเน้นความสบายของผู้ขับขี่ควบคู่กับเทคโนโลยีล้ำสมัย แผงคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มคุณภาพสูง เบาะหนังสีดำตัดน้ำตาลพร้อมตะเข็บแบบพรีเมียม หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วแบบลอยกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางผ่านดาวเทียมและชุดเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล ในรุ่นสูงสุดหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลสามารถปรับแต่งแสดงข้อมูลต่างๆได้อย่างชัดเจนแม้ภายใต้แสงแดดจ้า ฟีเจอร์ความสะดวกสบายที่มีมาให้นั้นประกอบด้วย เบาะหน้าระบายอากาศระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน สอง หรือ สาม โซนไฟสร้างบรรยากาศภายในและหลังคากระจกพาโนรามาที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้น เบาะหลังนั่งสบายพร้อมพื้นที่วางขาเหลือเฟือ และสามารถปรับเอนได้ช่วยให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องที่ผ่อนคลาย ช่องเก็บของภายในห้องโดยสารออกแบบมาอย่างลงตัว พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี ซี หอลายจุดเพื่อตอบโจทย์อุปกรณ์สมัยใหม่ ด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner Pickup รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับแพ็กเกจ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่ได้รับการอัปเกรดให้ล้ำยิ่งขึ้น ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนขณะถอยหลัง ระบบกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมนิรภัยรวม สิบ ตำแหน่งพร้อมถุงลมกลางระหว่างผู้โดยสารด้านหน้าและผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบ Driver Emergency Stop Assist ที่ช่วยหยุดรถอย่างปลอดภัยหากผู้ขับขี่หมดสติ ในด้านเทคโนโลยีโตโยต้าได้นำเสนอฟีเจอร์เชื่อมต่อที่ล้ำยุค อาทิการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ การสตาร์ทรถจากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน การกำหนดขอบเขตการขับขี่และระบบตรวจสอบสภาพรถแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สาย ระบบกุญแจอัจฉริยะปุ่มสตาร์ท และเบรกมือไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน Toyota Fortuner Pickup ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลาย ไม่เพียงแต่ในด้านสมรรถนะเท่านั้น แต่ยังรองรับการบรรทุกและลากจูงอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยโครงสร้างแชสซีแบบขั้นบันไดที่แข็งแรง รถคันนี้สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มาก พื้นกระบะด้านหลังปูวัสดุกันรอยอย่างดี พร้อมจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่ง ฝาปิดกระบะและไฟส่องสว่างช่วยให้ใช้งานได้แม้ในตอนกลางคืน การขับขี่ของ Fortuner Pickup นั้นเหนือความคาดหมายสำหรับรถประเภทนี้ ด้วยแพลตฟอร์มใหม่และระบบช่วงล่างที่พัฒนาแล้ว การขับขี่จึงนุ่มนวลมากขึ้นแม้บนถนนขรุขระ การควบคุมตัวรถขณะเข้าโค้งทำได้ดีขึ้น เสียงรบกวนภายในลดลงชัดเจนแม้ขับด้วยความเร็วสูง การตอบสนองของพวงมาลัยแม่นยำให้ความรู้สึกมั่นใจในการควบคุม และยังคงสามารถเลี้ยวในพื้นที่แคบได้ดี โตโยต้าแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการสร้างรถที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะออฟโรดและความหรูหราได้อย่างลงตัว ด้วยรูปลักษณ์อันทรงพลังเครื่องยนต์ที่ประหยัดและหลากหลาย ฟีเจอร์สำหรับการขับขี่แบบออฟโรด และห้องโดยสารที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี Fortuner Pickup ปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่รถกระบะแต่มันคือคำประกาศตัวตนของผู้ที่ต้องการความสามารถควบคู่กับความสบายและนวัตกรรม ไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยนักเดินทางกับครอบครัวหรือมืออาชีพที่ต้องการรถคู่ใจที่เชื่อถือได้ Fortuner Pickup ใหม่ก็พร้อมตอบโจทย์คุณได้ทุกด้าน ความนิยมของรุ่นนี้โดยเฉพาะในตลาดอย่างประเทศไทย ออสเตรเลีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยิ่งทำให้เชื่อมั่นได้ว่ารถรุ่นนี้จะได้รับการตอบรับที่ดีจากทั้งลูกค้าเก่าและใหม่ นี่คือ FH Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์และข่าวสารยานยนต์ที่น่าเชื่อถือ หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามเนื้อหาแบบเจาะลึกเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตจากเราในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป